สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่กับ
เรามาอยู่ หัดย้อนรอย อี พี ที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ วันนี้เราจะกลับมาอยู่กับอีกวงหนึ่ง
ไม่ได้พูดถึงอี พี สักทีถ้าเกิดไม่เคยนับ
ซึ่ง แรงเหมือนกันนะ
ถ้า
คอน
ถ้า
ฮะอะไรนะอะไรแรงมากชื่อวงก็คือวันของผู้หญิงนะครับผม หรือชื่อวงของเขาก็คือ Girls Day ซึ่ง Girls Day รู้จักเคยได้ยินปะ ปะตลกปะ
ฉันรู้นะ
ทำไมอ่ะ
ฉันรู้นะว่าเธอคิดอะไร
อ๋อรู้แล้วว่าแปลว่าอะไร get Girls Day เนี่ยเดิมเดบิวต์จากค่ายที่ไม่ค่อยใหญ่มากของเกาหลีใช่ค่ายว่า Dream Tea Entertainment
เออ
Dream Tea อย่างนี้แหละ
<laughs> จริงเหรอเป็นทีแบบที
เดบิวต์ T E A
อ๋อเหรอ
โอ้
ใช่ แล้วก็เดบิวต์ตั้งแต่ปี สองพันสิบ ก็คือยุค Girl Gen ยุคแบบ Sistar ยุคแบบนั้นเลย
อืมอืม
นะครับซึ่งจริงๆ วง Girl Day ก็มีประวัติมาค่อนข้างนานเพราะจริงๆ main vocal นางก็เป็นวงที่แบบคลาสเดียวกับยูจูอะ
อืมอืม
ยูจูของ G-Friend เนี่ยก็คือจะมี powerful voice นะพอสมควรเดบิวต์มาตอนแรกมีอยู่ ห้า คนนะเลยเราจะพาไปดูเพลงหนึ่งก่อน จริงๆ ก่อนหน้านี้เขาก็มีหลายเพลงแหละ แต่ว่าเพลงที่เป็นยุค ห้า คนนะ ใช้เขายุค ห้า คนก่อนจะเปลี่ยนสมาชิกไปไปมามาแล้วเหลือสุดท้ายเหลืออยู่สี่คนนะ ไปดูเพลงนี้ก่อน ซึ่งเป็นเพลงที่ทำให้มีคนรู้จักเขาเยอะที่สุด ชื่อเพลงว่า Twinkle เอ็ม วี นี้เมื่อประมาณไม่ใช่
อ๋อโอเค
สิบเอ็ด
ขอโทษ
สิบเอ็ด สิบสอง ปีที่แล้ว
ขอโทษที่เห็นช่องไม่ได้เลย
แรงมาก
ช่วยด้วย
อันนี้คือน้องมินา ยูราพาโบ
แปลกอะ <laughs> มีแต่คนแปลกๆเรื่องนี้เรามั่นใจ
ดังไปปะวะ นานแล้ว
น่าจะเป็นช่วงที่เราแบบไม่ได้ตามเกาหลี
ช่วงนั้นเพลงจีอ่ะ
ไม่ใช่
สองพันสิบ
จีสองพันเก้าจ้า
อ๋อเหรอ
สองพันสิบคือโอ ไม่โอก็ตีนี่
อืม สมัยนั้นก็จะเป็นเพลงที่แบบว่าเรื่อยๆปะยังไม่หนักไม่น่าอะไรขนาดนั้นอะบีทเอยอะไรเอย
ใช่อย่างแบบ ของคาร่าฮันนี่
อืมเออครั้งนี้ก็ปีสองพันสิบนะก่อน
ใช่ ฮันนี่สองพันสิบหรือว่า
น่าจะน่าจะ
หรือว่ามิสเตอร์มิสเตอร์
ไม่แน่ใจ
มิสเตอร์ ช่วยด้วย
<laughs> อุ้ย คนเราต้องสไลด์ลื่นด้วยนะเลยเหรอ
ฉันเคย
จริงเหรอท่าฉีกขากันเลยเหรอ
แต่ยุคนั้นเป็นยุคที่แบบ girl group ต้องเดบิวต์ด้วยเพลงแบบแบลแบลใสๆอ่ะ
อืม
ซ้อมซ้อมสัตว์น้ำแล้ว
อุ๊ย
เกลียดแบบ
ท่าเต้นแบบสมัยนั้นนะเนาะ
มันมีความแบบอนิเมะอะ
อืม
ซาวเอยอะไรเอยแบบ การ์ตูนญี่ปุ่น
แต่ผมชอบ เอ็ม วี สมัยนั้นที่ทุกอย่างมันไม่ได้เป็น ซี จี อ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่
เออชอบความแบบของจริงหน่อยอ่ะเออ
ตัวซีจียังไม่ ยังไม่เนียน
ยังไม่พัฒนา
นึกถึงพวกไอรอนนี่
เออ
เคโอ
ใช่
ใช่เป็นยุคนั้นอะเป็นยุคแบบที่ที่ที่ยุคเนี้ย
เออ
ใช่
ยุคอย่างเงี้ย น้องเขาเป็นนางเอกซีรีส์ปะ
ใช่เฮริหลังๆมาจะเล่นซีรีส์เยอะมากเลยพี่เวียนจำหน้าได้ด้วยอะ
เออ จำได้ คุ้น รู้สึกใช่
จบไปแล้วกับ Twinkle Twinkle
เออ
ไม่ใช่เทอร์มิเกอร์เดียวพอ
เอ้ย Twinkle เดียวพอโทษ
ใช่ไหม
ปันจักปันจักน่าจะสองอันนะ
ใช่ มันมันโม อู้อู้อู้นั่นนั่นนั่นมันยอกเก
ใช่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 
เพลงต่อไปเมื่อกี้เห็นหันไปเห็น
เห็นทุกคนเงียบอ่ะนี่ก็เป็นเซตห้าคนตอนที่เป็นห้าคนก็จะเป็นอยู่ประมาณนี้แหละใช่แล้วหลังจากนั้นก็มีออกไปหนึ่งคนเลยเหลือสี่คน
เสร็จห้าคน อ่า
เราจะพาไปดูเซตสี่คนซึ่งเพลงนี้ซึ่งเพลงนี้ทำให้เขามีกระแสเกิดขึ้นมาแบบคือก่อนหน้านั้นน่ะหลายปีแล้วที่เขาไม่เคยได้ถ้วยรางวัลเลยจนกระทั่งเพลงนี้เขาก็ expect ว่าเขากำลังจะได้ถ้วยรางวัลแต่ยังไม่ได้แต่คือก็ติดแบบว่า top three top three top three มาซึ่ง
โอ้โอ้ โอ้
อืม
ก็คือจะเปลี่ยนแนวแบบโตขึ้นมาค่อนข้างเยอะเลยชื่อเพลงว่า
อืม
expectation คือกะให้เรามี expectation ในตัวพวกนางเลยประมาณนั้นนะครับเพลงนี้ก็คือไปดูกันเลยไป ก็นานแล้วเหมือนกันนะเพลงนี้เมื่อเก้าปีที่แล้ว
นานหมดแล้ว
ตอนนี้วงยุบไปแล้วนะ
เออ
มันไม่มีเสียงเพื่อน
โอ้โอ้ โอ้โอเคโอเค
เหลืออยู่สี่คนนะ
คุ้นเหมือนเคยได้ยินเลยอะ
น่าจะเคยได้ยินว่า
จริงเหรอ เพลงนี้ดังอยู่
ช่วงนั้นมันแบบ ร้านอาหารเกาหลีชอบเปิด
เอียบอู้อู้อู้เมื่อกี้
ใช่
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอฟังก่อน
คนที่คิดท่าเต้นเพลงนี้กับเพลงท่ามิสเตอร์มิสเตอร์คนเดียวกัน
เอาเหรอ
อืม
โอ้โอ้ อันนี้ออกมาช่วงไอ้นี่ยังโฟเมมายัง
ทำไม มาแล้วมาแล้ว เนี่ยน้องนางเอกซีรีส์อ่ะ
อืม
ถึงบอกว่านางเอกซีรีส์ปัจจุบันบางคนมาจากไอดอลเยอะมากเซจองเงี้ย
เยอะมาก <laughs>
<laughs> ใช่
เมื่อก่อนแบบคนเกาหลีช็อกมากนะ ไม่คนคนไทยก็ช็อก
ทำไมอ่ะ
ท่าเต้นอ่ะนะ
ถ้าเต้นแบบหมายถึงยุคนั้นไง
อืม
อ่าถูกถูก
เออ ถ้าถ้ายุคนี้มันก็ปกติแหละ
อ่าถูก
เออ
อืม
เมื่อก่อนมันมีแหละศีลธรรม
อืม
ตอนนี้ก็ยังมีอยู่
จอมปลอมนะ
ตอนนั้นซิกยังไม่มีซิสต้าเลยมั้งถ้าจำไม่ผิด
อ่าถูก
หรอ
จริงเหรอ
เฮ้ยมีแล้วซิสต้ามีสองพันสิบใช่
เออ เฮ้ยฉันงงเลยแบบ
หรือวันนี้สองพันสิบสอง
ฉันงงมากนะ แล้วเป็นยุคที่แบบเพลงจะแนวแนวเนี้ยเออ
ใช่ และเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงแรกในประวัติศาสตร์เกาหลีที่ เอ็ม วี มียอดวิวน้อยกับ เอ็ม วี ที่เป็นแดนแบ็คพิง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ต่างกันครึ่งๆเลยสิบสองล้านกับสามสิบสองล้านอ่ะ
ใช่ อันนี้น่าจะช่วงมาบ่อยยังนะ
ไม่แน่ใจอ่ะ อืมไม่แน่ใจ อ่าอันนี้คือ อี ดี เค เป็นไงบ้างฮะ
ต้องถามนี่เพราะเราเคยนี่
ชอบอันนี้มากกว่าอันแรก
เออนะ
<laughs> ชอบอันนี้มากกว่าอันแรก
ใช่เขาโตขึ้นแหละ
เขาสไตล์เก๋
อันแรกคือไม่ได้จริงๆหมายถึงว่าไม่ไม่ใช่ทางฉันจริงๆคือแบบ
แล้วจริง <laughs> ไม่ใช่สไตล์ฉันนะนะ อ่าอ่าอ่า get เราเลยจะพาไปดูเพลงต่อไปนะครับชื่อนี้ชื่อเพลงว่า Something เป็นเพลง
อ๋อ
แรกไม่ใช่จริงๆเป็นเพลงที่สองที่เขาได้ถ้วยแต่เพลงแรกตอนได้ถ้วยคือไม่ได้ขึ้น stage วันนั้นชื่อเพลงว่า อ่า Girls President คือเหมือนต้องการตอกย้ำความเป็นผู้หญิงว่าเราสามารถขยับเป็นระดับ
อืม
President ได้ไม่จำเป็นต้องเติมตามหลังผู้ชายเสมอไปอะไรเงี้ยคอนเซ็ปต์เริ่มโตขึ้น
อ่า ความเฟมินิสต์เนาะ
ใช่เลยจะมาเป็นเพลงนี้
ใช่
Something เป็นเพลงที่เขาได้ถ้วยเยอะที่สุดเลยมั้งตามหลังจากที่มันเริ่มได้มาห้าหกถ้วยประมาณนี้
ใช่
อืม
เราจะไปดูกันคอนเซ็ปต์ก็คือชัดเจนแบบ
น้องคน
โตแบบเซ็กซี่ไปเลยใช่น้องขนนก
เพลงนี้ทุกวันนี้ในวงการ cover ก็ยังเห็นอยู่
ก็ยังมาใช้อยู่ เพราะมันเป็นเซ็กซี่แบบแนวแบบแนวแบบเนี่ย
อืม
ภาพ
พอๆกับเอซับเปอร์ซับเปอร์นาลกา
อืม เออเอ เอ ก็น่าทำ แล้วก็ยุค
อ่ะยังไม่ได้ทำเหรอ
ยัง ยุคนู้น
อ่าต้อง ยุคเราส
Something เออ something ไม่ใช่ someday โทษ พูด someday
พูด someday เหรอ
เออ
เราเหมือนพอได้ยินคำว่าซ้ำเราก็นึกออกแล้วว่าเพลงไหน อ๋ออันนี้ได้โชว์
Vocal
vocal เยอะ มาถึงลูกเล่นเยอะ
Choreograph สวย
จริง
อืม
อันนี้คือแมว
จริง
ฉันนั้นเป็นนางแมวเยือกสวรรค์
แล้ว costume คือดีด้วยนะ
ใช
อืม่ มุมเมื่อกี้เหมือนเออเออ
ลูกนี้แบบเหมือนไอยูอันเนี้ยอันเนี้ยเหมือนไอยู
อืมอืมอืม
เก๋ว่ะ
ใช
ใช่
่
ก็ทุกวันนี้เพลงนี้ยังคนเอามาเต้นอยู่เลย
เหรอ
มันเพลงตำนานของวงนี้เลยพี่
ใช่ น้องขนนก <laughs> ขนนกที่ปลายนิ้ว
อ๋อ
ใช่
เคยได้ยินเหรอ
เพลงนี้เพลงนี้
หมายถึงได้ยินตอนที่คนอื่นเอามาเต้นอะนะ
เออ
แต่เพลงนี้ไม่แปลกที่จะได้ยินแบบ
ใช่ เสียงดีมากนะเสียดายมาก
จริง
ปะปะ
เราชอบท่านี้นะ
เมโลดี้เออถ้าเมโลดี้เมื่อกี้
คือ เป็นเซ็กซี่แบบมี sex appeal สูงมาก
ใช่
อืม
แบบไม่ได้พยายาม
ใช
แบบ
่
แบบ
inner ของเขามีไง
จริง
ชุดแบบชุดปิดถึงข้อเท้าอ่ะแต่แบบ
ใช่
แต่เซ็กซี่ชิบ
อืม
อืม
หาย
อย่างนี้เลยนะ
นึกถึง Exit เมื่อกี้
ทำไมอ๋อที่มีขายเนี่ยเลย
เอ็ก ไอ ดี เออ มันน่ากลัวนะนะ
ซึ่งเลยเป็นที่มาของเพลงที่เรามันเหล่าบรรดาศิลปินบอยกรุ๊ปเนี่ยนะ ชอบเอาไปใช้ cover
เราจำอันเมื่อกี้ได้
คู่ไปกับ Miss A Bad Girl Good Girl เลยอะ
เราจำอันเมื่อกี้ได้เพราะเราจำได้ว่ามันมีคลิปหนึ่งที่แบมแบมเต้นอันเนี้ย
ใช่
อ๋อใช่
อุ้ยแบมแบมมินฮยอกทุกคนไปกองกันหมดเลย
ฉันเคยเจอ ฉันเคยเจอแบบโอ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
คู่กับ Bad Girl Good Girl Miss A เลยอะ
ในคอนเสิร์ตบอยกรุ๊ปบอยแบนด์
ชายแท้เลย
ทั้งหมด ต้องมีพัดแต่งหญิงแล้วเต้น ไม่รู้
หลังๆก็จะเริ่มมีดำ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 อะไรพวกเนี้ยหรือแบบทวายเอามาใช้
เออพอแต่อันนั้นอันอันนั้นจะแบบ มันแมนท่ามันใจนี่หน่อย
อ่ะ มาแล้ว
เออ
เราจะพาไปดูเพลงสุดท้าย เพลงสุดท้ายเนี่ยชื่อว่า I Be Yours ก็อยู่ในช่วงแบบยุคสุดท้ายของวงแล้วอะก่อนที่แบบเขาจะยุบแบบยุบวงยุบค่ายอะไรมาเลยนะ
อืมอืม อ่ะอ่ะ
เพลงนี้ฉันไม่เคยฟัง
เราพาไปดูกันซึ่ง I Be Yours เนี่ยคอนเซ็ปต์เพลงจะออกมาแนวแจ๊ส ออกแนวแบบบรอดเวย์เล็กๆนะฮะ
อืม
ไปดูด้วยกัน ซึ่งเพลงนี้เป็นส่วนตัวที่เพลงผมชอบมากเพราะมินอาได้โชว์
ฉันไม่เคยฟังเพลงนี้เหรอ
skill voice ดีมาก เพราะมันในวันนั้นไง
ไม่เคยฟังจริงเลย
ปีสองพันสิบเจ็ด เปิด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 
โอ้ไม่เคยฟังอ่ะ ไม่เคยดู อ๋ออาเบอาเบีย
Yours
ส ไม่เคยฟังจริงแต่ว่าแบบ
อ่า
เจอในต่าง
อืม
ๆโอ้ยสีนี้สวย
อืม คุณเหรอ
ไม่ไม่ไม่ อ่า คุ้น ทำนองกับ background music ตอนที่เริ่มจะเป็นแบบป๊อปร็อกอ่ะ
อ่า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 
อืม
มันเป็นแจ๊สผสมป๊อปร็อกใช่
ใช่มันตึก ตึกตึก
ชอบการกดอยู่คีย์เดียวอ่ะ
แต่ไออันเนี้ยคุ้นอันเนี้ยคุ้น
แนวชาลีแชปปินปะโอ้
ขอโทษขอโทษโอ้ขอโทษ
แหวน วัด งงอยู่นะ
ใช่
ให้รองเท้าทำไมนี่
ชอบการเล่นเป็นโนที่เอเนจูนเนี่ย
เดีย
เนี่ย
จังหวะดนตรีส่งอ่ะมันคุณแบบตื้อตื้อ แต่ว่ามันเป็น โน้ตที่ใช้บ่อย
ใช่
เพราะมันแบบจะส่งใหญ่อะ
อุ้ย เป็น No on Fire
ไม่ใช่อะไรนะงงอยู่ให้ทำอะไรนะ อ๋อ
เนาะ
อ๋อ เดินผ่านให้แบบคนเห็นว่าแบบมีรองเท้าข้างเดียวให้แบบ
ซินเดอเรลล่า
แล้วผู้ชายเอาเออแล้วผู้ชายเอามาแบบ
ว่า
โอ้เจ็บ แค่เห็นก็เจ็บแล้วอะ แล้ว
เอาเอาออกไง
ทำไมเอาออกไม่ได้ ไอ้ลิงลิงไบเบลก็ดังอยู่นะ
ใช่ เพลงเป็นไงนะจำไม่ได้ละ
ลิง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 มาเบลเทเทเท
หรอ เขาเต้นอย่างเงี้ยอยากดูเหรอ
เพราะมันมันเป็นอีกเป็นเพลงอีกเพลงหนึ่งที่ดังเหมือนกันแต่ว่าเป็นละคนละคอนเซปต์
อืม
อันนี้ก็จะ
ชื่ออะไรนะ
Ring My Bell ไม่ ไม่ได้ใส่แล้วอ่ะ
อ่ะ
ไหนดูซิ
แอปแบบ แอปแบลให้ดูแบบเฮ้ยอย่างเงี้ยเหรอ
เออเออ แบบยั่วๆแบบ
อ่ะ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 
เป็นช่วงที่หลายๆคนทำยุคเก้าศูนย์
โอ้โห นี่เลยคริสติน่าเกเรล่าแคนดี้แมนอ่ะ
ใช่
ใช่
Ring my bell Ring my bell
โอ้โห
Ring the ring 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 อันนี้เป็นช่วงเหมือนแบบผสมตรงกลางแล้วแบบความเซ็กซี่กับความแบบ แบวแบบผู้ใหญ่แบบ
อืม
น่ารักแบบ น่าค้นหา อันนั้นเอามาจากแค่เพลง
ไม่แน่ใจ
Ring ring my bell เสียงเมื่อกี้มีความแบบ
อืม
คล้ายโยลินเหมือนกันนะ
ใช่ อืม
Ring my bell ring ring my bell ring ring
โอ้ยผมแดงสวยมาก เป็น mermaid เลย
มันเป็นแบบแบบ มาสิจ้าเออ
ชะม้อยชะไม้ชายตา
เออ เนี่ยตอนนี้คือสวยมาก
ใช่
หายหุ่นดีมาก ฉันหัว Mola Mola ชื่ออะไรนะลืม โยรี่อะไรอะ
คนไหน
ผมสั้น
เฮลิ
เออ
เดซินี่ชายปะสี่คนตอนนั้นอะที่มีอะ
ใช่
ตอนผมแดงตอนแบบ
อยู่ลานะ
ยูราตอนทำผมตกเอ้ยทำผมคืออะไรนะ
<laughs>
ทำผมตรงก็คือแบบ
อ่า
สวยมากเลย
สวยน้องสวยอยู่แล้ว นั่นแหละ
เป็นเป็นวงที่เซ็กซี่มากเลยนะหมาย
จริง
อืม
ถึงว่าทั้ง
หุ่น
อ่าด้วยหุ่นด้วยแล้วด้วย costume ที่หยิบมา
อืม
inner ต่างๆหรือว่าเออ
ใช้อ่ะ เป็นเป็นโอ้ชุดว่ายน้ำนี้กางเกงขาสั้นที่แบบ
อืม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 
สั้นสั้นชนิดที่เฮ้ยคนสมัยก่อนตกใจไหมวะ
ใช่เอ็มวีนี้ก็หกปีที่แล้วอืมก็ไม่ไม่น่านะหกปีตอนนั้นก็มีซิสต้ามีโฟมิลิมีอะไรมาหมดแล้วไม่ได้
เออ อืม ใช่แต่ว่า
มันก็เป็นช่วงที่แบบ
มันก็ยังเป็นยุคที่
ช่วงเปลี่ยนผ่าน
ผ่านผ่านเปลี่ยนแล้วเนาะ
เออเปลี่ยนถ่ายช่วงแบบ
อ่า
อืม
กำลังค่อยๆปรับอะไรเงี้ยแต่ก็แบบ
ใช่
ว้าวเอ่มชอบเพลงก็ยังชอบเพลงที่สองป้าที่แบบกระโปรง
จริง
อู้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 
ผ่า
อ่า
อ่ะอ๋อซัมสวงผ่านะอ่ะ
something something ใช่ปะ
นั่นนะมูลา
น่าจะ
must be something
something เพลงที่สามอะนะ
เพลงที่เป็นคนนกเออเออเออ
ขนนกใช่ไหม
อ่า
ชอบเพลงนั้นแหละชอบเพลงนั้น
เออ
สไตล์เขาที่สุดก็อ่ะคอนเซปต์วงเขาเนี่ย
ใช่
tagline คือ everyday girls day
Go Day <laughs> ขอโทษที่แบบ
เออจริงๆเออมัน inner เนาะ
มันอยู่ในยุคอะก็เลยแบบเออ
นั่นแหละถึงวงนี้ก็ไม่ได้ไปต่อแล้วนะตอนนี้เขาก็แบบประกาศหยุดไปแล้วไงก็ครั้งหนึ่งเคยมีวงนี้อยู่อย่างที่บอกคอนเซปต์รายการช่วงนี้มันช่วงนี้แบบวงนี้แบบอาจจะ
ใช่
discontinue ไปแล้วแล้วแบบมานั่งดูย้อนรอยกัน วันหนึ่งอาจจะอยู่ดีมีซาซ่าโผล่มาในหัดย้อนรอยเราก็ได้ ทันปะ
อ่าทันไหม
เรา คือเราเคยได้ยินแต่เราน่าจะไม่ทันตอนที่เขาแบบ
อ่า อ๋อเหรอนี่ไม่ได้ยินเลยเหรอ
เป็น band เคยได้ยินแต่ว่า
อ๋อโอเค
น่าจะไม่ทันช่วงที่เขาแบบเป็น band หรือเปล่าไม่แน่ใจแบบ ไม่แน่ใจว่า
ไม่แน่ใจ
อืม
คืออ๋อเหลือต้องเคยได้ยินอยู่แล้ว
ป่านี่
เออ
อ่าอ่าอ่า
มีมีเพลง
เออ
อ่าอ่า
ช้าเพลง เลือกอะไรได้ไหมอันนั้นต้องเคยได้ยินอยู่แล้วเพลงร้านเหล้า เออ
โอเค
แต่เราไม่แน่ใจว่าแบบ
เข้าใจได้
เราทันตอน
ว่ามันมีเพลงอื่นอีกหรือเปล่าใช่ไหม
อืมทันไหมใช่ไหม
ตอน
เดบิวต์ของเขาหรือเปล่า
ก่อน disband หรือเปล่าเออ
อ๋อ
โอเคยังไงก็ฝากวงนี้ไม่รู้จะฝากยังไงแล้วฝากลองกลับไปดูย้อนเพลงอื่นๆเขาด้วยละกันมันก็มีผลงานอีกเยอะที่เขาแบบไม่
ใช่
อืมอืม
ได้ที่เราไม่ได้ดูแล้ว
ใช่
หมาย
เพราะจริงๆ
ฝากติดตาม
ถึงว่า
มินอา
พวกไอ้นี่ไงแบบซีรีส์หรือ
ส่วนตัวเออมันรู้สึกยังมีบางคนหลายอย่างคนยัง continue การทำงานในวงการบันเทิงต่อมินอาก็รู้สึกว่าเป็นครูสอนร้องเพลงด้วยละมั้งอืมอะไรอย่างเงี้ยอ่ะยังไงก็ฝากวงนี้
เออ ใช่ ก็
หรืออยากจะให้เราไปย้อนรอยกับวงไหน
ไว้ด้วยนะครับผม
ใช่ก็กด
ก็คอมเมนต์มา
เออ
มาคอมเมนต์มาแบบพูดคุยได้
ใช่
แล้วก็
เราจะมาร่วมกันบ่นค่ายผีไปด้วย
จริงแล้วก็อาจจะมีเก่าไปเรื่อยๆแบบ อาจอาจจะมี คนที่
Walk baby walk เออกลับ
เออ
โอ
ไม่ทันเหมือนกัน้
ไปแล้ว
ไม่
ทันเหรอ โวอาคุณแม่เพลงแรก You still my number one
เออ หรือว่าแบบเพลงอ่าวงที่แบบ ยุคเราน่าจะคิดถึงกันแบบคาร่า
Westlife อ๋ออ่ะคาร่า
อ่าโอเค ยุคเราก็คือยุคเรากับพี่ซอฟก็คือคนละยุคอีกโอเค <laughs> แบบคาร่า
เออมีคาร่าสมัยนั้นมีอะไรอีกนะ
ไอ้นี่ไอ้นี่ไง
ทีอาร่าก็ยังไม่เคยดูทีอาร่าก็มีเยอะแยะเลย
เออเทียร่า อ่า
ยังไม่เข้าสู่นะตอนนั้นเป็นมัธยม
ที่เขามี
Wonder Girl
วันเดอร์เกิร์ล เยอะแยะ
อืมโอ้มันมีเยอะจริง
เออ
อ่ะ ทู เอนี วัน เราก็ยังไม่ย้อนเลย
ยังอีกเหรอ
ยัง
ลืม
เยอะมาก อ่ะ ตามนั้นแหละครับ ไว้เจอกันในคลิปอื่นนะครับ
บิ๊กแบง
บ๊ายบาย
บายบาย